สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับมาขายตึกนะครับ อาคารพาณิชย์นะครับ3ชั้นนะครับ3ชั้นนะครับ พื้นที่19ตารางวานะครับพื้นที่19ตารางวาพิกัดคือ สถานีขนส่งเชียงราย2นะครับตะเคียนคู่นะครับสถานีขนส่งใหม่นะครับผม ตึกนี้เลยนะครับด้านหน้านะครับสีขาวเนี่ยนะครับ สีขาวเนี่ยครับที่รถจอดอยู่เนี่ยนะครับ ไม่รู้จะจอดอยู่ทำไมนะครับ <laughs> วันนี้มาถ่ายก็จอดอยู่เต็มเลยนะครับ ถ่ายให้เห็นท่านผู้ชมตรงนี้นะครับตึกขาวนะครับ19ตารางวานะครับผม3ชั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เข้าไปดูในตัว อาคารเลยนะครับผมเหมาะแก่ การค้าขายทำเลค้าขายนะครับผม ครับคนพลุกพล่านนะครับผม ถ้าเข้ามาสถานี ขนส่งเชียงรายแล้วตึกนี้จะอยู่ด้านฝั่งขวามือนะครับผมฝั่งขวามือนะครับผมนี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ นะครับสถานีขนส่ง เชียงรายนะครับแห่งที่2นะครับผม ครับ นี่มาถ่ายเช้านะครับผม คนก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผม เหมาะแก่การทำร้านอาหารทำกับข้าวได้นะครับผม เจ้าของเขารีบขายนะครับ ราคา ตั้งไว้อยู่ที่ 4,800,000 บาทถ้วนนะครับผม 4,800,000 บาทถ้วน นะครับห้องอะไรสะอาดสะอ้านหมดเลยนะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนะครับผม บริเวณห้องชั้นหนึ่งนะครับผม มีห้องครัวอยู่ด้านหลังนะครับผม มีห้องน้ำอยู่ซ้ายมือนะครับผมเข้าไปนะครับผม ห้องสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะครับจะมีบางจุดที่สีถลอกปอกเปื่อยนะครับผมตามอายุการใช้งานนะครับของตึกนะครับผม นะครับ เหมาะแก่การทำร้านอาหารนะครับผม ทำเลค้าขายนะครับ นี่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับผม นะครับ ผู้ชมเข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นห้องครัวนะครับมีเคาน์เตอร์ต่อเติมให้หมดแล้วนะครับผม สามารถทำครัวทำอะไรได้ทั้งหมดนะครับ ซื้อไปแล้ว สามารถเช่าอยู่ก็ได้นะครับผมทำ ค้าขายอะไรก็ได้นะครับผม ห้องต่อเติมไว้ทั้งหมดแล้วนะครับผม สนใจนัดดูนัดชมได้นะครับที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณ ด้านห้องครัวนะครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นแรกนะครับผม ห้องน้ำด้านล่างนะครับชั้นแรก นะครับอยู่ใต้บันไดนะครับผม เดี๋ยว มาชม ด้านชั้น2กันเลยนะครับผม ห้องสะอาดสะอ้านนะครับ ย้ำนะครับพื้นที่อาคารพาณิชย์นี้3ชั้นพื้นที่19ตารางวานะครับราคาอยู่ที่ 4,800,000 บาทถ้วนนะครับราคานี้สามารถต่อเติมได้นะต่อเติมเลยพูดผิดนะครับสามารถต่อรองได้นะครับผม สามารถต่อรองได้นะครับ เข้ามานัดดูนัดชมได้นะครับผม ด้านขวามือก็เจ้าของก็ ทำการต่อเติมไว้หมดแล้วนะครับต่อเติมชั้นลอยขึ้นมาอีกห้องหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับนี่ก็จะเป็นชั้นลอยขึ้นมาอีกห้องหนึ่งนะครับผม กว้างขวางนะครับ ชั้น2ชั้น3สามารถ เป็นที่อยู่อาศัยนอนหลับได้นะครับชั้นล่างก็เปิดเป็น ธุรกิจร้านค้าอะไรก็ได้นะครับ ร้านขายของชำร้านขายอาหารได้นะครับอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้ได้นะครับผม คนพลุกพล่านอยู่นี่ก็จะเป็น จะขึ้นไป บริเวณชั้น3นะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณชั้น3นะครับ ห้องสะอาดสะอ้านนะครับผม ห้องสะอาดสะอ้าน นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านห้องชั้น3นะชั้นบนชั้น3นะครับ นะครับ ไว้สำหรับ ที่พักอาศัยได้นะครับชั้นบนนะครับนะครับ มีเครื่องปรับอากาศให้1ตัวนะครับ นะครับ กว้างขวางครับ ย้ำนะครับ อาคารนี้อยู่ขายอยู่ที่ พื้นที่19ตารางวาราคาขายอยู่ที่ 4,800,000 บาทถ้วนนะครับราคานี้ต่อรองได้นะครับสามารถต่อรองได้นะครับ พิกัดคือสถานีขนส่ง2เชียงรายนะครับ สถานีขนส่ง เชียงรายตะเคียนคู่นะครับผม สามารถนัดดูนัดชมได้นะครับนี่ก็จะเป็น บริเวณชั้น3ถ่ายลงมานะครับดู บรรยากาศนะครับผม นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาอาคารพาณิชย์ทำเลค้าขายที่เชียงรายอาคารนี้ไม่ควรพลาดนะครับผม เจ้าของ เขาอยากขายด่วนนะครับผม อาคารติดข้างๆเขาขาย5ล้านกว่าบาทก่อนนะครับ นี้เจ้าของเขาขายด่วนอยากขายด่วนนะครับ 4,800,000 บาทถ้วนนะครับ ราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะครับผม ครับ เดี๋ยวรายละเอียดอะไรเดี๋ยวผมลงใต้คลิปนะครับผม ผู้ชมท่านใดลูกค้าท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับผม จะถูกจะแพง คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมลงไปตอบให้นะครับผม สอบถามอะไรข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ถ้าขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นบริเวณดาดฟ้านะครับผมบริเวณดาดฟ้า นี่ก็จะเป็น ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับชั้น3นะครับผม ห้องน้ำชั้น3ไม่มีอะไรมากนะครับผม สามารถนัดดูนัดชมได้นะครับสำหรับอาคารพาณิชย์ทำเลค้าขายนะครับผม3ชั้นนะครับผมพื้นที่19ตารางวานะครับผม พื้นที่19ตารางวาพิกัดคือขนส่งใหม่ขนส่งตะเคียนคู่นะครับผม ขนส่งแห่งที่2จังหวัดเชียงรายนะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบๆของ ขนส่งเชียงรายขนส่งตะเคียนคู่2นะครับผม ใกล้เซ็นทรัลพลาซ่าบิ๊กซีนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้นะครับ ชมต่อไปชมต่อคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้